สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับวันนี้มาพอกับแสบใสเสนียวคือเก่านะครับวันนี้มาตกเวทกันนะครับ
ลงทุกเรียกแล้วผมวัดวัด
นี่นี่นี่ดึงเลยดึงเลยดึงเลยต้น จมดึงเลย สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับวันนี้มาพอกับแสบใสเสนียวคือเก่านะครับวันนี้มาตกเวทกันนะครับ อยู่อันบ่อแพร่กลางบึงนะครับ มากับทีมงานคือเก่า จานโจแล้วก็จานตนนะครับสามคนมา หาตกเวทเบิ่งวันนี้สิได้ว่าอุปกรณ์ขนของ จะเป็นยังเนาะลุงพลัง เวท
ไปไป
สีหลังหาหลัง
เนี่ยไม่จะร้อนนะ
ไปครับไปเบิ่งกันสิได้บ่มื้อนี้เฮา หาส้มกันนะครับ เบิ่งมาหอดแล้วครับตอนนี้
ทำไมปากทางเขา
เบิ่งสิให้ถ่ายวิวให้เบิ่ง เบิ่งสิให้วิวเบิ่งวิวรอบๆเลยครับ
ไม่เลย
มองอันชั้นเบ็ดไหม
นี่เด้อมาตกปลามื้อนี้ บรรยากาศดีหลายครับมื้อนี้
เอามึงนี่ไม่ได้สนะ
บ่ข้างหลังก็มี
เอามึงก็เอาแล้วเขาพ้นอ่ะ
ครับตอนนี้ก็ กำลังเตรียมพื้นที่นะครับ เตรียมไม้เตรียมเบ็ดนะครับกำลังเฮ็ด ข้างมือไฟนะครับ ลิ้นซ้ำนี่พอดีลิ้นหลายกินยาก ต้น
เดี๋ยวก่อน
เอาให้ครบรอบแล้ว
เออตั้งก่อนหมด ง่ายทุก
ใส่มันบางทีที่เบิ่งจากหลัง โอ้สามดวงพอดี
มีเอ็นหนึ่งไหมบ่เนี่ย
สามดวง
เอ็นค่อยหน่อยๆเนี่ย ไม่ออกมา
เปิดดิล่ะ
เอ้ยจะเปิดให้ฟังดอก
นี่ขี่กระเดือนยืนบ่
เออแก้ตัวไหนเบ็ดเจ้าแก้เถอะ
แข่งกันหนวดนะ ตาสำตกเดือด ตะกอกงูตะกัวขึ้นไงดีเลย เอาเอาหนังเอาหนังยางไว้นะไม่เด้อนี่เอาหัดไปดามมันที่เราเด้อ ทั้งสองเส้นเลย งามนั้นมันจะมีพันนี่ไง
คนละสองหลังวะ
แข่งกันหนวด เออสอง
ผู้ใดบ่ได้เสียเด้อมื้อแลงอ่ะ
เออ
ปั้นเอาเรื่องเงี้ย
ตัดให้แฟนมันรอด
เออเฮ็ดเอาเลย
เออ แข่งกันหนวดนี่กูจะเอาลงหลังหนึ่งหลังหนึ่งไกลๆกูนี่ ไม่ใช่ไกลหรอก ลงปุ๊บกูอยากจะหันไปวัดวับเลยเลยนะ อะไร นกนกยังนกเจ้าบ่ ยังอยู่บ่
ยัง
โอ้โจไปไกลมู เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นยังเอาไปต้นเอาต้นต้นเตรียมเตรียมเตรียมนี่ ตอนแรกตอนแรกน่ะ
มันกระชากซื้อๆมันฉลาดยังไง
ของเจ้าน่ะแม่
เป็นยัง
เฮ็ดแนวใดจะใส่เกียร์หยังบ่
เออใช่
จนกว่า
<laughs> รู้ถูก
เงียบเลย้
โอ นั่นนั่นตอนแล้วของมึงน่ะ คือเก่าละน้อง
แม่แค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวโทรหาใหม่มื้อแลง ครับครับ
ลูกลูกพี่ต่อบอกว่าคือเก่าละน้องมันเป็นไงล่ะหักแตกวัดคืนคือเก่าละน้อง <laughs> หัก
จักบาทเดี๋ยววะ
เบกนี่ฝากถึงลูกพี่ต่อนะครับคือเก่าละอ้าย
กลางบึงติ มันอยู่ไสก่อน
แพกลางบึง
เรียนอะไรเรียนอะไรเนี่ย
เบี้ยขีเดียนหรอบ่
เลือกอยู่ว่าจะกินพวกหรือกินกี่เดือนบ่ มื้อนี้มาถ่าย ถ่ายทำคลิปนะครับอยู่แพร่กลางบึงบ้านเก่านะครับมื้อนี้
มันกินกุ้งเลย
วันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์บ่มีโอก็มาหาแนวเฮ็ดม่วนๆนะครับพี่น้องเนาะ
เขา
มาแล้วครับตัวแรกตัวแรก
น่าจักดิ
หน่อยว่าหน่อยเอาไปก่อนนะตอนนี้
ตาก็บ่มีมันสิบ่หลุดไว้
โอ้ตัวใหญ่อยู่เลยน่ะโอ้ยมันหน่อยเลยน่ะ โอ้
อู้อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ
เนี่ยตักบ่
อืม ลากขึ้นลากขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่
นี่นี่ ดึงเลยดึงเลยดึงเลยต้น จมดึงเลย
มือซ่อง โอ้ขาด
เดี๋ยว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  เอาแล้วตักเลยตัก
จับหางมันจับหาง
ดึงดึงเออโอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้ อ๋อพี่น้อง
อ่ะนี่ว่า
โอ้ใหญ่เลย ครับตัวที่สองมาแล้วพี่น้อง ตัวที่สองแล้วครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งโจกระช่างออกโซ่นะ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่แห้งพุ่นนะพุ่นนะตัวใหญ่ซ้ำเกือบบ่ท่อท่อตัวแรกหรอกตัวแรกใหญ่กว่าอยู่ โอ้กี่เดือนเบิดล่ะ กี่เดือนหายวะ โฟมก็หายอันหนึ่งตัวที่สามแล้วครับ
บ่เปลี่ยนบ่
พี่น้อง
ทำความเพียรเรียนพี่น้องจำไว้อย่าลืม
มื้อนั้นเราได้ซ้ำตัวสองตัวในกระสังหลามันเราคิดว่าตัวละโลคือมันบ่แม่น
อย่าลืมศิลปะมี ลำสิ่งลำยาวหรือว่าสิเป็นเพลงหาวเด็กน้อยผู้สาวผู้เฒ่าผู้แก่แม่มาจนออกมาวาดลวดลายตามสไตล์ตัวเอง ใส่เสื้อตัวเก่งกางเกงตัวโปรสีแดงกระดูก
ว่าตัวละโลเหรอว่าถึงโลหรอกนี่ ตัวละประมาณเจ็ดแปดขีดแปดขีด ถึงโลหรอก
ตัวทั้งนี้เหมือนกันนะ
อาจารย์นักดนตรีขออนุญาตธรรมดานักกีสร้างเป็นโตหัวเนี่ย เออ เออ เออพ่อแม่จ้าอย่าให้อย่าได้หัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนไรผ่อนไรเหตุงานหลายหลายไม่ตายแน่แน่มันไม่ฟัง ก็คือสุขสันต์ยกก่อน
บ่มีแนวสั่งมันน้ำหนักมันน้ำหัวแล้วจากโลจากโลเนาะ ครับตอนนี้ก็ได้ปลาประมาณ หกห้าหกโลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สิพากันกลับนะครับกับทีมงานนะครับเนี่ย
ว่าสิขอนั่งเล็บ
พากันกลับแล้วไปเฮ็ดกินอยู่บ้านนะครับ แล้วไปติดตามมึงแล้วเฮาไปต่อที่บ้านนะครับ
ใช่มาถือเอาไป
ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินกันนะครับนี่ปลาเฮาอะไรเรียบร้อยแล้ว บัดเดี๋ยวไปเบิ่งกันในเฮือนต่อนะครับว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินกันไปพี่น้องไป ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ตอนนี้มาฮอดเฮือนแล้วนะครับหลังจากมาแต่บ่อปลานะครับ สิมาเฮ็ดกินกันนะครับสิมา ต้ม แล้วก็สิเผานะครับ ถ้าเฮ็ดกินกันนะครับไป
โอ้ยหวานเหมือนกันนะกินอันเนี้ยผมๆเนี่ย กินหวานมันยังเหมือนกันนะ
ครับพี่น้องตอนนี้มีปลาสามตัวนะครับนี่ปลานิ่นตัวใหญ่สุดนะครับเสียเอาไปต้มนะครับอีกสองตัวนี่จะเผาเกลือนะครับผม จุดเฮ็ดยัง
ฮะ
เฮ็ดยังเนี่ย
หั่นตะไคร้
เอาหั่นเฮ็ดยัง
ฮะ
หั่นเฮ็ดยัง
หั่นไข่ต้ม
เอาหั่นแนวนั้น
ต้มจะมาทีหลังมันบ่
มือข่อย ฮะ
ต้มจะมาทีหลังมันบ่
อันไหน
มันมีไผอยู่ไหม
หักสนิมออก เพราะว่า เพื่อความปลอดภัยของเจ้าของเวลาการกินเนี่ยอย่าให้มีสนิมนะครับ เอาปลา
มันเบิดหรือไม่เจ้า
ผ่าบ่
เด้อ
งูต้มปลา เอาอีก ตอนนี้ก็ย่างปลาสองตัวนะครับ นี่มีย่างปลาแล้วก็ต้มปลานะครับพี่น้อง เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ ปลานิ่นสองตัวใหญ่เลยพี่นะพี่น้องเตรียมเตาเตาก็ยังหน่อยกว่าตัวละโลงานทีมงานทั้งต้มทั้งงานเลย กุ๊กประจำทีมงานนี่ ผมก็เป็น ตัวส่งกับตัวไทยนะคลิปนะครับ นี่คือตัวหลักๆจำทีมเลยกำกุม ลาบเป็ดสิ้นเดือนนี่ก็ล่อส้มอีกนะครับพี่น้อง ตำหมึกแตงนะครับ
อันนั้นก็เกินไป จริงๆแล้ว
แล้วก็เผาปลา
อย่าซีเรียสนะคะเพราะว่า
ต้มปลา นิ่นใหญ่นะครับ
ตีชิมนี่กันนะ
ฮะ
ชิมเห็นนะ
โอ้ ต้มเองวะเนี่ย
ไม่เฮ็ดเองเลย
โอ้ฝีมือได้ของโจเนี่ย
ชุดเท่านั้น เป็นไง
แซ่บ อืม
แบบไหน
แซ่บกูสำลักก็เสือ
แซ่บ
แซ่บเออเอากินเบิ้งขึ้นเบิดเนี่ย
ค่อยค่อยว่ามันอยากจางไงจางวะ
มันบ่จางแล้วกูว่าเนี่ย
แม่นบ่
พอดีนัวนัวนัว
นัว
นัวแล้ว
เอาเกียร์ใส่ยังไงเนาะ
พ่อ
พอ
พ่อพ่อเศร้าเห็ดมึงอ่ะเศร้าเห็ดพ่อแล้วพ่อแล้วเศร้าเห็ด
ฮะ
สวัสดีครับพี่น้องหลังนี้จะเข้าเห็ดกับเขาวเรียบร้อยแล้วครับก็จะมากินกันนะครับมื้อนี้เนาะ ตอนนี้ก็ มีต้มปลา เผาปลาตำหมึกแดงตำกล้วยนะครับ สิมากินกันนะครับเอาไอ้ไส้ที่มาขอจัดไปหมดเลยนะ
เจ้าว่า
ใส่แบบเกลือน้ำเด้อ
ครับนี่ปลานิ่นเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เผาปลา ตำหมึกแดงนะครับมื้อนี้
ยอดไล่ยอดวิวมันอย่างนี้มันผู้เดียวพันมัน
อันนี้ลูกพี่ลูกพี่มากมื้อนี้ ประธานมาเปิดงานนี่ โมเมนต์มาเปิดงานปิดงานไหม กำลังตำกล้วยครับตอนนี้นะครับเด้อ ตำกล้วยครับ มีต้มปลานะครับนอกต้มปลาเชฟโจ้โอ้ยนัวหลายไปเบิ่งในคลิปเอาเด้อแซ่บคัก มาเด้อกินของกันครับพี่น้องเด้อ
ปวดแล้วเนี่ย
เป็นหนึ่งกันนะ
โอ้ยบ่เคยอยากเลย
เห็นวะ
จ๋อเลย ตำแตงตำแตง
ไม่ยัง ทำยังไงวะ
เออคำยังไงได้คำยังไงได้อือหือ
เกินไปเด้อ
น้ำหนักขึ้นหน่าสงสารเดี๋ยว
ต้นเอาได้ไหม คำยังไงได้ อืม เออตำกล้วย ได้จามดิ
ไอ้เอาปากมันโนดเอาไปไทยเนี่ยปากมันโนดที่ไก่มัน ปากเอ้ย
เออ
ต่างใส่กล่องมันเลยนะ กูกินใส่ปลาเนี่ยนะ
มึงเอาเด้อ มึงเอาเด้อลูกน้องผู้ใด
มันสิง่ายแล้วมันสิง่ายนี่ไปอยู่ อยู่ใส่วุ้นลูกพี่ไปมันน่ะ
ไปเตยเลย
อืมน้องรอกันอยู่
เดี๋ยวผมเดี๋ยว
ยังจานตุนนะ
กับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับเมื่อกี้หอมกันเด้อ มื้อนี้เอามาเฮ็ดคลิปกินกันนะครับแบบสนุกสนานไปตกปลามานะครับ
ขี่ง่ายนี่ตัวทำนี่
ตกปลาอัน
นี่ขี่ง่าย
ตกปลาแล้วก็อะไรมาเฮ็ดเผาปลากินนะครับมีเผาปลาแน่นะครับสองตัว เผาปลา
ฮะ
ตำหมึกแตงตำกล้วยนะครับ
มึงกินมาเกียเดี๋ยว
เออมึงกิน
มาเลยกินของกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม